สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่สามเพราะว่าตัวนั้นราคาสำคัญมากๆท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและก่อนที่เราจะไปรับฟังดวงฉบับเต็มๆเราก็จะคอยเตือนกันทุกคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและข้อนี้สำคัญมากๆเช่นเดียวกันค่ะนี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะ เอาละค่ะขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุม คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสี่มีนาคมนะคะคลิปนี้ค่ะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวเอาละค่ะชาวราศีกุมเรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะดวงชะตาของท่านช่วงเดือนตุลาคมปีหกสี่นี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างภาพรวมของท่านในเดือนนี้นะคะ ท่านมีดวงจะได้ย้อนอดีตค่ะกลับไปทำอะไรเก่าๆที่เคยทำมาแล้วและท่านจะได้ประสบพบเจอกับ เพื่อนร่วมงานเก่าๆหรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องเก่าๆญาตินั่นแหละค่ะที่ไม่ได้เจอได้เจอกันมานานนะคะในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะได้เจอเพื่อนเก่าอาจจะได้เจอ หัวหน้างานเก่าๆลักษณะนี้นะคะดวงจะได้ย้อนอดีตค่ะและจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีกุมในช่วงเดือนนี้ท่าน รู้สึกว่าท่านจะคิดนะคะมีเรื่องให้คิดมากมายเลยทีเดียวดะบางท่านก็คิดวางแผนอยากให้ชีวิตดีขึ้นวางแผนเรื่องการทำงานและกำลังมองหางานใหม่ๆก็คือบางท่านอยากจะทำอาชีพเสริมอยากทำงานพิเศษนั่นเองนะคะมีงานให้ทำเพิ่มมากขึ้นค่ะในช่วงเดือนตุลาคมนี้และที่สำคัญให้ระมัดระวังความคิดและอารมณ์ให้มากๆนะคะในช่วงเดือนนี้เกิดอะไรขึ้นขอให้มีสติในการใช้คำพูดหรือว่าให้มีสติในการพิมพ์ผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะ ทั้งคำพูดและการพิมพ์สำคัญมากๆค่ะเอาละค่ะทีนี้เราก็มาเจาะลึกเรื่องของการงานกันเลยนะคะช่วงนี้ชาวราศีกุมดวงของท่านจะสมพงษ์กับอะไรเก่าๆที่เคยทำมาแล้วอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะและบุคคลเก่าๆที่ท่านนั้น เคยรู้จักและท่านกับเขาเคยร่วมงานกันมานะคะอาจจะเคยทำงานบริษัทเดียวกันหรือว่าอาจจะเคย ทำรับงานจ็อบทำร่วมกันหรืออาจจะเป็นลูกค้าเก่าๆบุคคลเหล่านี้นะคะเขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะท่านที่ต้องการงานทำทั้งงานประจำและงานพิเศษนะคะลองย้อนกลับไปสมัครงานที่บริษัทเดิมๆที่เคยทำมาแล้วนะคะหรือว่าลองนึกถึงลูกค้าเก่าๆที่เคยให้งานคุณทำนะคะอันนี้พูดรวมทุกอาชีพเลยนะเพราะถ้าเปรียบเทียบแล้วถ้าท่านไปสมัครงานเก่าและบริษัทใหม่ๆนะคะโอกาสที่ท่านจะได้งานทำก็คือบริษัทเก่าๆที่เคยทำมาแล้วนั่นเองค่ะ และใครที่มีงานทำอยู่แล้วเรียกได้ว่าทุกงานเลยละทั้งทำงานประจำและทำงานอิสระนะคะมีดวงจะได้นำโปรเจกต์เดิมๆกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะและจะได้ร่วมงานกับทีมงานเดิมๆอีกครั้งหนึ่งด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะมันจะมีเหตุให้ได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ช่วงเดือนนี้นะคะอาชีพเดิมๆหรือว่าสายงานเดิมๆจะช่วยให้ท่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวค่ะลูกค้าเก่าหรือว่าลูกน้องเก่าเจ้านายเก่าๆเหล่านี้จะสามารถช่วยเหลือท่านได้จริงๆนะคะอย่างที่บอกเอาไว้ทั้งที่ทั้งท่านที่อยากมีงานทำหรือว่าท่านที่อยากทำอาชีพเสริมและอยากรับจ็อบในช่วงระยะเวลานั้นเองนะคะซึ่งท่านก็คิดถูกนะหากท่านอยากทำอาชีพเสริมหรือว่ารับจ็อบเพราะว่ารู้สึกว่าการเงินของท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้หมุนเงินหนักหน่วงเลยทีเดียวค่ะลองพิจารณาดูนะคะเผื่อเป็นทางออกที่ดีสำหรับท่านค่ะเพราะว่าบางท่านนี่โอ้โหรู้สึกว่าจะรู้จักคนเยอะนะและส่วนมากแล้วมีแต่คนรักด้วยนะชาวราศีกุมภ์น้อยค่ะที่ท่านจะเจอคนที่เกลียดชังท่านนะคะในช่วงที่ผ่านมามีค่ะมีแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยคบคนมากและคนที่เกลียดชังท่านนั้นจะมีน้อยนั่นเองนะคะ และท่านที่ การงานมักจะต้องเดินทางมากกว่าอยู่ในบริษัทหรือว่าการทำงานส่วนมากจะต้องตะลอนตะลอนอยู่ข้างนอกหรือว่ามักจะต้องออกไปเจรจาออกไปหาลูกค้าในช่วงเดือนนี้การงานของท่านนะคะมักจะประสบความสำเร็จสมหวังอุปสรรคไม่ต้องพูดถึงค่ะมีไม่น้อยสำหรับการทำงานแต่ท่านไม่กลัวค่ะ ท่านจะประสบความสำเร็จ เช่น หากคุณนั้นหากท่านนั้นมีการเจรจางานมีการนัดเจรจางานนัดเจรจาพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะคะมีอุปสรรคก็จริงแต่มักจะเป็นข่าวดีสำหรับท่านในช่วงเดือนตุลาคมนี้งานที่อยู่ข้างนอกงานที่ต้องเดินทางไปนั่นมานี่หรือหากท่านจะต้องไปเดินเอ่อเดินทางไปเจรจานู่นนี่นั่นนะคะโดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญในช่วงเดือนนี้มักจะประสบความสำเร็จค่ะชาวราศีกุมภ์เดือนนี้ท่านจะมีการจบจากอีกอย่าง เพื่อเริ่มทำอีกอย่างหนึ่งนะคะบางท่านจะมีเรื่องให้ตกใจนะคะบางท่านมีดวงจะตกงานกระทันหันแต่ว่าฟังแล้วก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจนะคะมันจะไม่ไปตรงกับทุกท่านแต่ว่าดวงมันจะมาในลักษณะนี้ก็คือว่า ท่านจะมีเรื่องให้ตกใจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะแต่หากท่านทำงานอยู่งานไม่ค่อยจะมั่นคงนะก็ขอให้ขยันนะคะหากท่านได้ฟังถึงตรงนี้สร้างภาพให้มากๆขาดลามาสายช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงนะคะไม่จำเป็นห้ามขาดลามาสายโดยเด็ดขาดช่วงระยะเวลานี้ให้ขยันให้มากๆพูดให้น้อยๆมีอะไรทำทำให้ดีที่สุดช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์นะคะให้ระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานหรือว่าศัตรูในสายงานเขาจ้องที่จะเล่นงานคุณนะคะเรียกได้ว่าอิจฉาตาร้อนนั่นเองค่ะและคอยจะกลั่นแกล้งคุณนะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำให้ระมัดระวังตัวให้ดีๆโอกาสที่จะทำงานหลุดตกลง งานทำงานหลุดตกหล่นหรือว่าทำงานผิดพลาดก็มีด้วยนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยความที่ว่าหลายท่านนั้นงานเยอะงานยุ่ง ใช้ความคิดเยอะ อาจจะลืมงานนู้นลืมส่งงานนี้หรือว่าหยิบงานผิดอะไรประมาณนี้นะคะมันจะมีจริงๆนะในช่วงเดือนตุลาคมให้ระมัดระวังเรื่องของการทำงานถ้ามีคนไม่หวังดีติฉินนินทาลับหลังหรือว่ามีคนแทงข้างหลังนะคะหรือว่าใส่ความพูดในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงอย่าได้ใส่ใจในคำพูดค่ะในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่า จง save ตัวเองให้ดีๆนะคะ save ตัวเองให้ดีๆก็พอ และที่สำคัญให้ตั้งใจทำงานทำให้ดีที่สุดอย่างที่บอกเอาไว้ค่ะใครที่ทำมาค้าขายหรือว่าทำงานด้านการช่วยเหลือ service ต่างๆเดือนนี้จะมีคนสนใจในงานของท่านเพิ่มมากขึ้นนะคะจะมีคนพูดถึงท่านเพิ่มมากขึ้นงานจะทำให้ ท่านเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนั่นเองค่ะแต่ให้ระมัดระวังคำพูดและการโพสต์ต่างๆให้มากๆนะคะชาวราศีกุมภ์ให้ระมัดระวังทั้งท่านที่ทำงานประจำและท่านที่ทำงานอิสระมีงานมีอาชีพเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าท่านจะโมโหเจ้านายโมโหเพื่อนโมโหลูกค้ายังไงห้ามระบายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์โดยเด็ดขาดและอย่าไปเผลอพูดอะไรให้ใครฟังช่วงระยะเวลานี้ถ้าเป็นไปได้ห้ามเล่าความลับให้ใครฟังและอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะคะในช่วงระยะเวลานี้ ห้ามโพสต์ในสิ่งที่ไม่ ห้ามโพสต์เพราะท่านนั้นกำลังหงุดหงิดโมโหห้ามพูดแบบไม่คิดด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าท่านพิมพ์เพราะโมโหชีวิตเปลี่ยนทันทีรถทัวร์รถทัวร์นี้ล่ะค่ะจะวิ่งมาจอดหน้าบ้านทันทีพูดผิดพิมพ์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะแต่ว่าถ้าท่านพูดแต่เรื่องดีๆเจรจานู่นนี่นั่นหรือว่าหาลูกค้าอะไรประมาณนี้นะคะท่านก็จะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ช่วงนี้อย่างที่บอกอย่าไว้ใจใครนะคะช่วงเดือนนี้ให้ตั้งสติ ให้ตั้งใจทำงานให้มากๆทำงานให้ดีๆทำงานให้เต็มที่สุดฝีมือก็ดีอ่าก็พอค่ะในช่วงเดือนนี้ท่านจะมีข่าวดีในเรื่องงานอ่าหรือไม่ก็ท่านจะมีข่าวดีไม่เรื่องงานก็เรื่องเงินนะคะในช่วงระยะเวลาเดือนตุลาคมนี้และถ้ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นกับท่านนะคะขอให้ตั้งหลักให้ไวอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้หากตกงานถ้าท่านไม่เลือกงานมากจนเกินไปนะคะอีกไม่นานท่านจะได้ทำงานอย่างแน่นอนขอให้มีสติเป็นที่ตั้งและทุกเรื่องด้วยนะคะให้มีสติในการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะตลอดทั้งเดือนตุลาคมเลยนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างช่วงนี้มีโชคมีลาภเรื่องของการเงินมีดวงได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้โดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขายนะคะหากท่านคิดว่า ร้านค้าของท่านหรือว่าอาชีพที่ท่านทำนั้นคงจะต้องแย่แน่ๆแต่อยู่ๆท่านจะได้ลูกค้าแบบงงๆนะคะเรียกได้ว่าลูกค้าใหม่เข้าลูกค้าเก่าที่เคยหายไปก็จะกลับมาด้วยค่ะแต่ว่าท่านที่ทำงานประจำไม่มีรายได้อื่นๆด้านอื่นๆนะคะท่านมีดวงจะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าบางท่านมีลูกหนี้ทวงหนี้ทวงสินแล้วได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้มีคนช่วยเหลือหรือว่าแบ่งเบาภาระเรื่องของการเงินให้กับท่านด้วยในช่วงเดือนตุลาคมนี้เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าเงินบางอย่างที่ท่านเคยได้เป็นประจำช่วงนี้ให้ทำใจนิดนึงนะคะท่านอาจจะได้ไม่ตรงตามกำหนดที่เคยได้เช่นสมมุตินะคะ เงินเดือนหรือว่าลูกค้านัดชำระเงินคืนช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเจอกับคนเลื่อนนัดผิดนัดนั่นเองค่ะจะมีการจ่ายล่าช้ากว่าที่เคยได้ให้วางแผนเตรียมตัวหาทางออกเกี่ยวกับการใช้จ่ายของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าเงินที่ท่านได้มานั้นท่านจะต้องนำไปจับจ่ายใช้สอยด้านอื่นๆอีกด้วยการได้เงินแต่ละครั้งอย่างที่บอกนะคะท่านจะได้ไม่มากแต่ก็ถือว่าดีสำหรับท่านเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นเงินพิเศษนั่นเองนะคะและที่สำคัญท่านจะได้มีเงินพิเศษเข้ามาเพิ่มเสริมรายได้หลักของท่านด้วยเพราะว่าเดือนนี้ท่านมีดวงจะหมดเงินไปกับการดูแลสุขภาพหากไม่ใช่สุขภาพของท่านเองโดยตรงก็อาจจะเป็นสุขภาพของบุคคลภายในบ้านนะคะแต่ถึงการเงินจะมีรายจ่ายเยอะยังไงท่านก็มีจ่ายอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าอย่าตามใจตัวเองอยากได้อะไรก็ อย่าเพิ่งซื้อหรือว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งซื้อเงินที่โดนเลื่อนนัดออกไปหรือว่าโดนเลื่อนออกไปนะคะเพียงแค่ล่าช้าเท่านั้นสุดท้ายแล้วท่านก็จะได้เงินมาในที่สุดนั่นเองนะคะเอาใจช่วยนะคะชาวราศีกุมภ์ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะไม่เรื่องของการงานก็การเงินนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้อย่าลืมนะคะห้ามโพสต์หรือว่าพูดเพราะอารมณ์ ที่เพราะว่าขณะนั้นคุณมีอารมณ์ที่โมโหหงุดหงิดนะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณนั้นทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนในเวลาต่อมานั่นเองค่ะบางทีนะไม่ถึงสองชั่วโมงด้วยซ้ำไปชีวิตของท่านจะเปลี่ยนในทันทีนะคะและหากท่านนั้นจะต้องติดต่อหรือว่าประสานงานกับใครก็ให้ระมัดระวังให้ดีๆจะเกิดมีการผิดพลาดหรือว่างานหลุดตกหล่นนะคะแม้แต่ตัวท่านเองก็ด้วยให้มีสติในการทำงานให้มากๆเตือนเท่านี้ให้ระวังคำพูดและการทำงานให้ระวังจะมีคนแทงข้างหลังค่ะเอาใจช่วยนะคะชาวราศีกุมภ์เดือนตุลาคมนี้ให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยกราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆค่ะและอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวท่านด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ